สวัสดีครับพี่น้อง มามา เฮ็ดยำหมึกย่างเสียบ บ่แม่นยำแล้วก็บ่แม่น ตำ เขาเอิ้นตำบ่พี่น้อง ตำเองเด้นี่ อุ้ย คือได้หน่อยแต่ว่า พุ่นน่ะขูโคก คิดอยากเนี่ยพี่น้อง อู้ก็ได้หน่อยเถอะวะ มาเด้อทุกคน ได้หน่อยครับ สองหัวเมีย คือได้หน่อยเถอะวะ พุ่นน่ะขยายขยายเนี่ยออกจัง สีสันสวยงาม มา อือ หือ มื้อนี้บ่เอิ้นเมียดอก อื้อหือ ใส่ฮอดเครื่องปรุงมาม่าพร้อมเนี่ย ใส่ฮอดน้ำปลาแดก สองห่อดินี่ ผ้าเข่าข่อยมันใหญ่ ผ้าเข่าข่อยมันใหญ่พี่น้อง บ่ต้องใส่หยังมากมาก เพราะว่ามันบ่มี ตำจะพริกกับกระเทียมใส่น้ำปลาแดกลงไป หมู หมูหมาขาไก่กับบ่มี เดี๋ยวมือหน้าสิตำให้มึงหรอก ตำแบบอนาถา แซ่บเสยหรอ อือฮึ โซฟาครับ อยากให้เมียมาซิมเด้ อืม ผักบุ้งกรอบๆ หืม มาซิมเมืองนี่ เมียขอย่านท้องเสีย แต่ว่าเส้นมาม่าก็สุกเลยเด้อล่ะ
ต้มพะโล้
หืม
ต้มพะโล้
เอาไปต้มพะโล้ไปกินแล้ว
เอาครบเครื่อง
หืม
ครบเครื่อง
ซิมมึง ผมมีท้องเสียซิมมึง
เอาก็ได้หน่อยแท้
อืมสองห่อซิมมึง หรือคนรักกินบ่เสียบเด้อ
เอาก็ได้หน่อยแท้
จัดจัดจานจัดจานแล้ว เทลงเหลือซ้ำเนี่ย ผู้ใดรักกิน เจ้ารักกินบ่
มันแซ่บก็สิรักกิน
เสียบอยู่ได้เนี่ย เฮ็ดสูตรข่อยไหมข่อยใส่เครื่องปรุงเพิ่มมา
เออ
ง่ายๆเสียบดิอีหลี
แซ่บไหม
อ๋อ ไปใส่เครื่องปรุงมันข่อยจะบีบ บีบน้ำมันลงความเด้
อืมใส่เขียวผงมาม่าแซ่บ
แล้วใส่น้ำกระเทียมดอง อืม
โอ้เฮียเขาตาพี่น้องเอ้ย ไปต้มไข่ขอไปต้มไข่ก่อนพี่น้องจ๋า
แซ่บเด้อเนื้อแซ่บ อืม
สวัสดีเด้อจ้า
แซ่บบ่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดให้กินได้หลายผักบุ้งอันนี้แซ่บๆเนี่ยกรอบ เนาะเมียข่อยยังว่าแซ่บเลย บ่ต้องเฮ็ดคือจั่งแพรวาลีลาหลายขั้นตอน อืม เราซึ่ง ต้มขาไก่ ไก่หมูยอ ซื้อบักนาว ตัวไหนใส่เครื่องปรุงมาม่าบ่ต้องใส่ <laughs> บักนาวเลย มาม่าต้มยำแหมพี่น้องซอสสีแดงเสียเหลี่ยมๆแหม อืม รสชาติลงตัว
หมูก็ใส่ไก่นี่ละ
อืม
หมูหมูก็สิใส่ไก่นี่
อืมใส่ไก่ก็ได้ใส่ปีกก็ให้ลูกกิน เพิ่นเว้าลูกเพิ่นเว้า น้ำตาเลยสิตกพี่น้อง หนูจะเลิกนมแล้วนะแม่ว่าซั่น ให้พ่อ ให้พ่อหาเงินให้พ่อไปทำงานได้เงินก่อนหนูค่อยกินอีกเลยครับ เพิ่นบอกแม่เพิ่น ให้พ่อได้ทำงานก่อนหนูค่อยจะกินนมอีกวะนะ บอกเพิ่นเพิ่น แต่หน่อยไปเข้าไปในเมือง ซื้อข้าวผัดมาฝากหนูด้วยนะพ่อ ซื้อมากก็ กินอยู่เด้อ สมอยากอยู่ คือจะอยากเลยบ่ อืมกรอบ แซ่บแซ่บแซ่บ ฮ้อนคักบ้านเฮา สี่สิบสององศา สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง อืม ครับ สดน้ำก่อน อ่า แซ่บมาก ไปก่อนครับ สวัสดีครับ